สหประชาชาติใช้การโจมตี LIBYA และ IVORY COAST เป็นสัญญาณเตือนบรรดาผู้นำเผด็จการไม่ให้หลงระเริงกับอำนาจ แกนนำพรรคฝ่ายค้านคนสำคัญของมาเลเซียยังไม่พ้นวิบากกรรม หลังถูกมือดีปล่อยคลิปวิดีโอคนหน้าเหมือนขณะมีเพศสัมพันธ์กับหญิงอื่น นักท่องเที่ยวแห่ชมฝูงนกนางนวลนับหมื่นตัวที่ปักหลักทำรังอยู่ริมชายหาดมณฑลชานตงของจีน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่เกาะกระแสโลกกับผมอิทธิเดชบุญทิตานนท์
ดิฉันจารุทัศน์บุญทิตานนท์
ครับเกาะกระแสโลกวันนี้นะครับเราจะกลับไปเกาะติดสถานการณ์ความคืบหน้าในตะวันออกกลางแล้วก็ในแอฟริกาเหนือนะครับนั่นก็คือ
ค่ะ
LIBYA กับ IVORY COAST นะครับซึ่งตอนนี้ทั้งสองประเทศเนี่ยก็มีชะตากรรมคล้ายๆกันนะครับก็คือถูกกองกำลังพันธมิตรกับสหประชาชาติเนี่ยรุมถล่มโจมตีอย่างหนักเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้แน่นอนว่าสถานการณ์เนี่ยก็ไม่ค่อยจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าทางสหประชาชาติเนี่ยเขาต้องการให้พันเอกโมอามาร์ กัดดาฟีผู้นำ LIBYA แล้วก็นายโลรองจีบักโบผู้นำของ IVORY COAST เนี่ยลงจากตำแหน่งนะครับในข้อหาว่ามีการสั่งให้เข่นฆ่าประชาชนนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ โดยการโจมตีของทั้งสองประเทศนี้นะคะ ก็ถือว่ามีความชอบธรรมในระดับหนึ่งเลยทีเดียว เพราะว่าได้รับฉันทามติจากคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ โดยถ้าย้อนไปในอดีตเนี่ยนะคะ สหประชาชาติเนี่ยได้รับฉายาว่าเป็นเสือกระดาษมาโดยตลอด ซึ่งหมายความว่าการโจมตีครั้งนี้ก็อาจจะเป็นการส่งสัญญาณเตือนบรรดาผู้นำเผด็จการ ว่าตอนนี้สหประชาชาติเนี่ยเริ่มจะเอาจริงแล้วก็เราก็ไปดูกันนะคะว่าเสือกระดาษเนี่ยจะแปลงร่างเป็นเสือจริงๆได้หรือเปล่านะคะไปติดตามชมกันค่ะ
ครับ ดวงชะตาของพันเอกโมอามาร์ กัดดาฟีผู้นำ LIBYA กับนายโลรองจีบักโบประธานาธิบดี IVORY COAST ตอนนี้ไม่ต้องพึ่งหมอดูที่ไหนมาช่วยฟันธงหรือว่า confirm นะครับก็สามารถชี้ชัดได้ว่าตกที่นั่งพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเหมือนกันนะครับเพราะกำลังถูกกองกำลังพันธมิตรกับสหประชาชาติยิงถล่มอย่างหนักเพื่อกดดันให้ผู้นำทั้งสองก้าวลงจากตำแหน่งโดยเร็วที่สุดหลังจากไปสั่งให้ทหารเนี่ยออกมาสังหารประชาชนของตัวเอง ปฏิบัติการทางทหารใน2ประเทศมีขึ้นหลังจากที่ทางคณะ มนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินะ
There are unconfirmed reports
ครับ
that government forces started shelling towns
ลงคะแนนเสียงเป็น เอกฉันท์ให้สามารถใช้ทุกมาตรการที่จำเป็นเพื่อจัดการกับผู้นำของ2ประเทศแม้ว่าการโจมตี
southwest of
LIBYA จะมีเสียงคัดค้านออกมาบ้างนะครับว่าไม่ควรจะใช้กำลังแต่กับการถล่ม IVORY COAST กลับได้แรงสนับสนุนจากสมาชิกทั้ง15ชาติอย่างพร้อมเพรียงกันเลยครับ
และนั่นก็ทำให้คณะมติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติที่ใช้คำว่าทุกมาตรการที่จำเป็นได้รับความสนใจขึ้นมาทันทีค่ะซึ่งเรื่องนี้ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับความขัดแย้งและวิกฤตการณ์แห่งศูนย์การศึกษาและวางแผนยุทธวิธีสากลนะคะให้
In my latest talks with the authorities in Tripoli was stated the international community's demand
ความเห็นที่น่าสนใจค่ะว่าคำว่าทุกมาตรการ
for the full implementation I'm here
ที่จำเป็นมีความหมายเดียวคือการใช้กำลังทางทหารนั่นเองค่ะ
ที่จริงแล้วสหประชาชาติเคยใช้คำว่าทุกมาตรการที่จำเป็นมาแล้วนะครับ
Running war in an attempt to achieve a ceasefire that
เช่นการจัดตั้งเขตห้ามบินเหนือน่านฟ้าประเทศอิรักในช่วงต้น
is acceptable by both, that is able to sustain in order to open the road for a political solution to the crisis.
ทศวรรษ ที่ 1990 ตามด้วยการส่งกอง กำลังรักษาสันติภาพเข้าไปในติมอร์เลสเตเพื่อช่วยเหลือในการแยกตัวเป็นเอกราชออกจากอินโดนีเซีย และที่ชัดเจนที่สุดก็คือปฏิบัติการทางทหารในบอสเนียและก็โซมาเลียครับ
ค่ะแต่เหตุการณ์ทั้งหมดนะคะล้วนเกิดขึ้นในช่วงทศวรรษที่ 1990 แต่พอเข้าสู่ช่วงศตวรรษที่ 21 นะคะบทบาทของสหประชาชาติก็ดูจะเงียบลงไปมากค่ะทั้งที่ทั่วโลกก็เกิดความขัดแย้งขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่แทบจะไม่มีข่าวการใช้มาตรการที่เข้มงวดเลยแม้แต่ครั้งเดียวเท่าที่เห็นก็จะมีการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจหรือทางทหารเท่านั้นจนสหประชาชาติถูกมองว่าเป็นเพียงแค่เสือกระดาษเท่านั้นค่ะ
ครับแต่พอเข้าสู่ทศวรรษที่ 2010 ได้เพียงปีเศษๆนะครับ เสือกระดาษตัวนี้ก็แสดงพลังให้เห็นอีกครั้ง ด้วยการใช้อำนาจที่มีอยู่ สั่งเปิดทางให้ใช้ความรุนแรงเพื่อกำจัดความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับ และปฏิบัติการโค่นอำนาจพันเอกโมอัมมาร์ กัดดาฟีก็เริ่มต้นขึ้น ตามด้วยการโจมตีกำลังพลของนายจีบักโบ แต่แม้ว่าจะได้รับเสียงสนับสนุนอย่างท่วมท้น แต่ก็ยังมีเสียงนะครับที่อุตส่าห์เหน็บแนมออกมาจากบางประเทศที่กล่าวหาสหประชาชาติ หรือ UN ว่ามีความลำเอียง โดยเฉพาะในกรณีของ IVORY COAST ที่ UN ไปเข้าข้างนายอาลาซาเน่ คาสตาร่านะครับว่าที่ผู้นำที่นายจีบักโบเนี่ยไม่ยอมส่งมอบอำนาจให้ครับ
แต่เรื่องนี้ค่ะนายบันคีมูนในฐานะเลขาธิการสหประชาชาติออกมาปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงค่ะ
မြန်မာ အစိုးရသစ်ကျမ်းသစ္စာ ကျိန်ဆို တာဟာ နှစ် 50 ကြာ တိုက်ရိုက်စစ် အုပ်ချုပ်ရေး စနစ်ကို ခြေ ခြေမြစ်မြစ် ပြောင်းလဲဖို့ အတွက်
โดยบอกว่าปฏิบัติการครั้งนี้เต็มไปด้วยความเห็นชอบจากสมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงทั้ง 15 ชาติที่เห็นตรงกันค่ะว่าจำเป็นต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดเพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์ต้องถูกสังหารหมู่โดยผู้นำของตัวเองส่วนคำวิจารณ์ที่ว่าสหประชาชาติลำเอียงนั้นก็ไม่เป็นความจริงเลยค่ะเพราะปฏิบัติการครั้งนี้มุ่งเน้นไปที่การโจมตีจุดยุทธศาสตร์ทางทหารเท่านั้นและไม่มีการพุ่งเป้าโจมตีไปที่ทำเนียบประธานาธิบดีแต่อย่างใด
စစ်မှန်တဲ့ အစပျိုး မှုတစ် ခုဖြစ်ဖို့ လိုတဲ့ အကြောင်း ကုလသမဂ္ဂ အတွင်းရေးမှူးချုပ်ဘန် ကီမွန်းက တိုက်တွန်း လိုက်ပါတယ်။ မြန်မာ အာဏာပိုင်တွေအနေ နဲ့ပြည် သူတွေအတွက်တာဝန် ယူဖို့ အခွင့်အလမ်း ကောင်းတွေ ရှိနေပြီ လို့လည်း အတွင်းရေးမှူးချုပ် ရဲ့ကြေညာချက် မှာဖော်ပြ ထားပါ
ครับการโจมตีครั้งนี้นะครับถ้าเกิดเป็นไปตามที่ UN อ้างนะครับก็คือเพื่อปกป้องชีวิตผู้บริสุทธิ์นะครับ
ค่ะ
หลายๆคนก็คงจะเห็นด้วยนะครับแต่ว่าก็คือต้องทำให้ชัดเจนนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยจะไปเข้าตำราที่หลายๆประเทศเนี่ยกำลังกล่าวหาก็คือชาติตะวันตกเนี่ยอาศัยการโจมตีเนี่ยก็เพื่อเข้าไปครองแหล่งน้ำมันนะครับอย่างใน LIBYA เป็นต้นครับ
ค่ะแต่เห็นอย่างนี้แล้วบ้านเรานี่ดีกว่าเป็นไหนๆเลยนะคะแม้ว่าจะมีการแบ่งสีเป็นก๊กเป็นเหล่ายังไงก็ตามแต่พอเหตุการณ์ผ่านพ้นไปเราก็ยังดำเนินชีวิตร่วมกันได้นะคะ
ครับ
ก็ยังไงก็อยากให้ทุกฝ่ายค่ะหันมาปรองดองกันแล้วช่วยกันพัฒนาประเทศดีกว่านะคะ
ครับ
ค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อค่ะ